ถูกต้องวะ ถูกต้องบ่พอ
เอาแต่มึง
จากเว็บ windy dot com นะครับ
คนมึง
อันนี้ดูอากาศของ
เอ้า
วันเสาร์เอ้ยวันอังคารนะครับ วันอังคารที่ เก้า และ สิบ นะครับ อันนี้ตอนนี้เวลาประมาณ
วางไว้นี่เลยพ่อ
สิบเอ็ด โมงนะครับ
วางไว้เลยวางไว้
ดูที่เมฆหมอก ฝนนะครับ ฟ้าผ่า ฝนนะครับ อันนี้ปริมาณฝนสะสม อันนี้อันนี้ดูฝนนะครับ ดูฝน ดูเมฆ ดูทิศทางลมนะครับ อันนี้เราจะดูฝนก่อน ทิศทางลม มันก็ไปได้หลายทางเนาะ เพราะว่ามัน มาจาก หลายทิศนะครับ หลักๆเลยลมมาจากทางจีนนะครับ
โอ้โห
จีนตอน
มันบ่ยิง
ตอนนี้ครับ
เรียบร้อย
จากเกาหลีใต้นะครับเข้ามา
อีหลีเนี่ย
อันนี้เมฆหนานะครับ ปกคลุมอยู่ประมาณช่วง
สูงคือกู ว่าบ่
อะไรครับนี่ พระ หลวงพระบางนะครับ อยู่ลาวนะครับ อยู่ลาว ฝนตกอยู่ตอนนี้อยู่ตรงนี้ แล้วก็โซนนี้นะครับ
โอ้ยท่านได้เขียนอยู่ลงลงตำแหน่งไหน
โอเค เดี๋ยวเราจะดูที่ขอนแก่น
ย่ามมัน มาไล่กันเบอร์
ขอนแก่นช่วงนี้ก็จะมีประปรายนะครับ
จังสิง่าย
เมฆฝนประปราย
หลับลงหลับลง
ดูที่
มันหลับแกได้อีก
ช่วงห้าโมงไปที่อ่ะผมจะ speed
เอาผมเขียนลงแล้วนี่
ใส่
สลิงสลิง
speed
กินไหมไม่ใส่
นะครับ ขอดู speed เมฆชุดนี้
ลงน้ำเนี้ยกินนะ
จะปกคลุมอยู่นานเท่าไหร่ครับ เพราะว่าตอนนี้ขอนแก่นมีปกคลุมก็คือก้อนที่อยู่ทางฝั่งลาว แล้วก็
เอามันออกไปยังวะ
นครราชสีมาครับที่โคราช
มันบางมันมันบางสามคนนะ
แล้วก็มีลมจากทางทิศเหนือนะครับ พัดเข้ามาอีก
ลงแล้วก็เรียก
ลอง speed นะครับ
กูได้สามร้อย
ไอ้นนท์หมานเลย
เสียสเต็ปร้อยหนึ่งสามร้อย
โอเค speed
มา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 
นะครับ ตอนนี้เที่ยง
ไม่ตายเร็ว
อ่า ตอนนี้เที่ยง
โอ้ยกูยิง
บ่ายสาม
มุมหมดเนาะแล้วมึงเบิ่งมุมดูบางสามตัวเลย
ก็เมฆก้อนนี้ก็ไปไปทางทิศเหนือนะครับ ขยับไป
บุกควรดีเลย
อ่า
มันซื้อๆเด้
สองทุ่มนะครับ สามทุ่ม ขอนแก่นก็จะเริ่ม
เสียดาย
จางๆแล้วครับ อ้าว ผมขอดูที่ประมาณหกโมง
เจ้าเดาถือเบิดมัน
หกโมงนี้ก็จะ
ถือไปแดงก็เดาถือ
เมฆก็ไปทางมุกดาหารแล้วนะครับ ฝนไปทางมุกดาหารนะครับ สามทุ่มก็ไปทางออกไปแล้วครับ ไปทาง อ ของเวียดนามหรือเปล่าครับ ประเทศลาวและเวียดนามออกไปแล้วนะครับ วันที่สิบ แสดงว่าทุ่มหนึ่ง ของวันที่เก้าประมาณทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งนี่น่าจะ มีเล็กน้อยแล้วก็ หรือไม่มีเลยแล้วก็หายไปเลยนะครับ ไปทางมุกดาหารออกทางลาวไปแล้ว โอเคครับ อันนี้คือเวลาปกติประมาณห้าโมงนะครับ ห้าโมงคือตอนนี้ก็มีฝนตกบ้างเล็กน้อยนะครับตอนนี้อยู่ที่ ขอนแก่นนะครับวันนี้มีฝนตกชัดเจนนะครับ ขยับมาที่ หนึ่งทุ่ม โอเคห้าโมงนี่ไปแล้วทุ่มหนึ่ง หกโมงนี่ไปแล้วครับมุกดาหารเมฆก้อนนี้ สรุปก็คือ ช่วงทุ่มหนึ่งไม่น่าจะมีฝนนะครับ โอเคครับ